เอ้เอาของโปรดใส่ให้บ่ละอาจารย์
ทุเรียนทุเรียน
เอ
โอ
ออ่านอาใส่ปัจจัยนะ
้ ปัจจัยน้ำปัจจัยน้ำลูก
เอออ่าเออมื้อนี้คือใส่บาตรงามที่ได้เขาไปกินทุเรียนได้มื้อนี้ ไป โอ้ยตัวยังละแลนมาดาว ดาว ตัวยังได้แลนมานี่มา จิมแม่ไปฮับน้องเฉยตุ๋ยเลยว่ะ โอ้หนูจะเข็นเองหนูจะเข็นเอง ปล่อยไว้นั่นล่ะจันเจ้าน่ะ
ตอนนี้ก็รอแม่ดาวนะครับเตรียมของไว้ จะใส่บาตรนะครับตอนนี้ น้องดาวก็ได้จับรถเข็นไว้นะครับเพื่อเตรียมที่จะเข็นแม่นะครับไปใส่บาตร มีว่าเก็บ ขานะไปตามหาพี่หลง นี่พี่หลง พี่เหลา นะครับ รอแม่ แม่แม่เร็วๆหน่อยเดี๋ยวไปทันพระแม่ ผมพร้อมแล้วนะแม่ พร้อมหรือยังดาวดาวครับ เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยลูก เออเสียงพร้อมแล้วครับผมว่าแม่ยังไม่พร้อมครับ
ไป ย่างไปปะ เอ้า มาย่างนะแต่แม่ขึ้นรถนะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเลยครับ
แม่แม่บอกค่าจ้างมันมีค่าจ้างให้ผมได้บ่
อย่างน้อค่าจ้างกล้วยกับมือเทียน เอายังละลูก
อย่าไปใส่บาตรก่อนค่อยกิน
หากลับมาจะคอยมาหาเบิ้งมันนี่ยัง เดี๋ยว เอาเดี๋ยวเด้อนายโอ้ขาแม่พอดีจะฟังแล้วลูก
แม่นั่งดีแม่
ไป ไป
จับไปดีเด้อแม่จับไปดีเด้อ พาแม่ไปใส่บาตร
ไปเลยลูกพี่
มันไป
ลูกพี่เข็นดีๆ
ไปใส่ไอ้บาตรหน้าบ้าน
โอ้ เข็นดีๆเนี่ยเป็นอย่าง ไปลูกไป เดี๋ยวดาวกับที่นี่หน่อยใจว่าเมื่อวานหนูก็ไปตามหาพี่หลงเหมือนกันนะ ทำไมเหนื่อยแต่แม่ดาวไม่เหนื่อยเหรอดาวสิบ้า เดี๋ยวนั้นหาเรื่องแล้วเห็นบอหาเรื่องแล้วเข็นดีๆ เขียนดีๆ
แนมหน้าแนมหลังแนมหา
แม่มาของกิน
ท่านเจ้าพ่อ
เมื่อไหร่จันเจ้าจะมาช่วยพี่เข็นสิวะพี่เนาะ ไปเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน พอพอ พอ ไปเปิดประตูให้แม่ก่อนนี่ มามานี่ มามานี่ จับรถนี่เข็นแม่ไป มาจับเออ จะรออยู่นี่เหรอ รออยู่นี่ใช่ไหม ไม่ไปตามหาพระอาจารย์เหรอ จะได้กินจะได้กินรางวัลแต่เช้าไงตามหาพระอาจารย์ไหม ก้อย ถึงไม่ได้เอาด้านหนึ่งสองเอาแม่จะทำตัวให้เล็กๆเอา มาจอดรถไว้นี่แหละ อ่ะมาทางนี้ มา มาลงมา มานั่งรอพระอาจารย์นั่งลง นั่งลง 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 นั่งลงดีๆ โอ้แม่ก็ ปวดเอวปวดหลังปวดขาหมดแล้วล่ะนั่งลงดีๆ ครับ ไปเบิ่งนางไหมนั่งลงดีๆครับ ใส่บาตรกับทุเรียนเด้อ ของโปรดใครวะ พอได้ของพระอาจารย์ อดทนลูกอดทน อดทนครับ อดทนนะครับ อดทนนะ มันต้องอดทน รู้ไหมครับ มันต้องอดทนนะครับ อดทนโอเคไหม นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆเออนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆครับ
พี่หลงก็โชคกับใส่บาตรทำ
ไอ้ โชคจะมาใส่บาตรด้วยไปไปหาพี่ลงไปแม่ที่ใส่บาตรไปลูกไป เออไม่ต้องให้กอดดอกไปฮักคือเก่าไปไป ไปฮักคือเก่าไปลูกไป ไปเออฮักคือเก่าไปไปหาพี่หลงไปแม่ที่ใส่บาตรไป ไปหาพี่หลงเด้อไป เออแม่ฮักอยู่ไป ไปพุ่นหาพี่หลง ไปพักกันออกก่อนแม่ใส่บาตรก่อนนี่แม่ ครับครับ ครับพี่โชคเออ ฮักอยู่ไป คนไปขึ้นรถให้พี่ดาวไปไปดาวพี่ดาวไป ไป นั่งดีๆนั่งดีๆพาพระอาจารย์มาแล้วเร็ว
พาจารย์มาแล้วพาจารย์มาแล้ว
เร็วเร็วเร็วใส่บาตรเร็วเร็ว
พาจารย์มาแล้วพาจารย์มาแล้ว อ่ะนั่งดีนั่งดี
นั่งดีๆ
นั่งดีเออนั่นเออนั่นเออ
เออพระอาจารย์มาแล้วนั่งดีๆ
เออนั่นพาจารย์มาแล้วโอ้โหยับมาอีกเออเออนั่นเออนั่นเออนั่น เอา
นั่งดีๆนั่งดีๆ
พาจารย์มาแล้ว เสร็จง่วงเลยง่วงประสาท
เออมาเก็บมือก่อนมา
ใส่บาตรกับทุเรียนมานี่
จนเจ้าบ่มาบ่
จันเจ้ามาอยู่ตื่นสาย
เออเอาของโปรดใส่ให้บ่ละอาจารย์
ทุเรียนทุเรียน
เอออ่านอ่านใส่ปัจจัยนะ
โอ้ ปัจจัยน้ำปัจจัยน้ำลูก
เอออ่ะเออมื้อนี้คือใส่บาตรงามที่เด็กเขาไปกินทุเรียนได้มื้อนี้
ใช้
มีรางวัลให้เออพี่เออป้า โอ้มื้อนี้ถึกใจอีหยังวะ เออสิได้กินทุเรียน เออ อะไรอ่ะ มื้อนี้อารมณ์ดี เออ รับพ่อลูกรับพ่อ
ปริปุเรนติสาคารัง เอตังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ เสียงแน่ เสียงแน่ เสียงเออเอาลูกอ่ะ
กากลับบ้าน
นับก่อนมา ว่างไว้นี่ละว่างไว้นี่ละ มาพี่มานั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนลูกหน่อยเดี๋ยวแม่เอาทุเรียนให้กินนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออนั่งลง สาธุสาธุสาธุเด้อ ให้เมตตาให้ฮักแพงให้ ส่วนกุศลให้เกษมสมหวัง ความเมตตาเรียนเมตตาคุณเมตตา แผ่เมตตาแผ่ภรรยามาส่วนบุญส่วนกุศลให้ลูกให้หลานเด้อที่ส่วนกุศลเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ที่ส่วนกุศลเทวดาที่ปกปักรักษาครอบครัวผู้ขา มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลน้ำลูกน้ำหลานเด้ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้นายไฟ นำพาความสุขความเจริญ มาให้ลูกให้หลานเด้อจ้า อะไรบ่เอารถตี ไปเข็นแม่เข้าบ้านไป ตอนนี้แม่ปวดแอวปวดหลังนี่มามามา มาแม่มา เดี๋ยวเดี๋ยว มามามา มามามา ไป โอ้ตัวยังละแลนมาดาว ดาว ตัวยังไอแลนมานี่มา ทิมแม่ไปหับน้องเสยตุ๋ยเลยว่ะ โอ้หนูจะเข็นเองหนูจะเข็นเอง
มันจะเขียนได้จะได้นั่น
ปล่อยไว้นั่นล่ะจันเจ้าน่ะ โอ้
ตามหอดง่ายพระเจ้า
เข็นเข็นแล้วแล้วฟอฮอดบ้านนี่แม่
จันเจ้าอยู่นั่นละ เจ้าเอ้ยบ่บุญเลยวะ มาแม่นี่แม่มาเขียนแม่นี่แม่เสียได้บุญ เจ้าเอ้ย โอ้ตกลม ตกลม โอ้ อ่าเขียนกันเขียนซอยแม่ไปเขียนซอยพี่เออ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 โอ้ อ่าเขียนแม่มา เอาเอาเอาเขียนไปใส่นั่นโอ้ถ้าผุดไปเลยสายยางแล้วพุ่น
โอ้โอ้โอ้
ถ้าผุดไปเลยสายยางแล้วพุ่น
บันเทิง
บันเทิงแล้ว เอาแล้วไปแล้ว โอ้ยมาแล้วดอกเต่าเอ้ย
ที่แม่กลางขั้นเสยเลย
ทิมแม่เห็น เห็นน้องปล่อยแม่ทิมมาดิแม่ นี่กับน้องเฉยเลย เอ๊ะเอ๊ะมุดท้อง
ตอนตอนเด็กจะน้อยแน่ประเด็นเด็กน้ำที่หลายมือหรอ
ไอ้หลงไอ้หลง แล้วไปแล้วพาพี่ไปใส่แล้ว <coughs> ครับต้นกล้วยเหรอคุณ
โอ้ย โอ้เตะผิด
ตัวป่วนประจำบ้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี่หลงไปจัดการไหมพี่หลง เป็นคนเดียวเสียพุ่น ไปหาตะกล้วยไปเลยพุ่น
โอ้ย
มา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 พอจะได้ทำความสะอาดเอ้ยลักกล้วยพุ่นเดียวหาลักกล้วยไหมแม่ เอากล้วยได้อีหลี ได้กล้วยได้กล้วย
เอายกไปยกไปแม่แป้งน้ำกันไปมันเหลือนิดเดียว
เอามามาถือมา
ไปยกไป ยกไปไป เออยกไปไป
ไปลักกล้วย
ไปยกไป ไปพอ
ยกกล้วยแน่ยกให้แน่นั่นลักกล้วยเดี๋ยวยกไม่ไหว
เอาเอาเอา เอานี่มานี่
ลักกล้วย แล้วยกไม่ไหวพี่ดาวพี่ดาวหนูยกกล้วยมาไม่ไหวพี่ดาวไปเอาเองไป
เอามาเอาเลยเอาเร็ว
มาบอกพี่ดาวไปเอากล้วย พี่กล้วยพี่ดาวพี่ดาวผมหนูเจอกล้วยแล้วหนู เจอกล้วยทิมบัน
นี่กล้วยอยู่นี่มันมีเครือเดียว
เออได้แล้วกล้วยพี่ดาว โอ้แสบไปรีว่าจันเจ้าไหม
ไปพี่ดาว
ไม่กินแล้วมีการแอบขโมยกล้วยเอ้าไม่กินอีกเหรอมันไม่สุก โอ้ ไปแล้วไปแล้ว อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ